วันนี้นะคะก็มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 2 รายค่ะ โดยพบว่าเป็นผู้เสียชีวิตนะคะที่มาจากคลัสเตอร์ของโรงงานแปรรูปเนื้อไก่ในพื้นที่ค่ะ โดยผู้เสียชีวิตรายแรกนะคะเป็นผู้หญิงค่ะที่ได้มีการรับรายงานว่ามีหญิงสูงอายุคนดังกล่าวไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์โรงงานแปรรูปเนื้อไก่ โดยเริ่มแรกก็เข้าทำการรักษาที่โรงพยาบาลป่าบอนค่ะ เมื่อมีอาการหนักแพทย์ได้ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลจังหวัดพัทลุงเมื่อ 10 วันก่อน โดยญาติได้นำศพกลับมาทำประกอบพิธีทางศาสนาที่สำนักสงฆ์นะคะ โดยได้ทำการเผาศพก่อนที่พระสงฆ์จะทำพิธีทางศาสนาท่ามกลางญาติๆที่มาร่วมในพิธีไม่กี่คน ขณะที่คนที่2ที่เสียชีวิตค่ะ เพราะว่าเป็นชายสูงวัยนะคะที่รับเชื้อมาจากเพื่อนบ้านค่ะ ที่เป็นคลัสเตอร์เดียวกับโรงงานแปรรูปเนื้อไก่ ซึ่งเป็นการเสียชีวิตรายที่2โดยวันนี้นะคะเจ้าที่อาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดพัทลุงนำร่างชายวัย 75 ปี ซึ่งเป็นชาวบ้านในตำบลท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงมาทำการเผาที่วัดชุมประดิษฐ์ในตำบลควนขนุนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงค่ะ หลังจากชายคนดังกล่าวติดเชื้อโควิด -19 มาจากเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งเป็นคลัสเตอร์โรงงานแปรรูปไก่ในจังหวัดพัทลุง แล้วก็มาแพร่เชื้อต่อกับภรรยาแล้วก็แม่ของภรรยาอีก 2 คน ซึ่งแม่ของภรรยายังคงรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU โรงพยาบาลพัทลุง ขณะที่ตัวเองก็พบเชื้อแล้วก็มีอาการไข้ค่ะ ซึ่งล่าสุดก็เสียชีวิตลงแล้ว ซึ่งวันนี้ก็มีเพียงญาติและก็ลูกชายเพื่อนบ้านไม่กี่คนค่ะ ที่ร่วมกันทำประกอบพิธีทางศาสนา โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการเผาศพก่อนทำพิธีทางศาสนานะคะ ใช้เวลาไม่นานก็เสร็จสิ้น โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและก็อสม.ในพื้นที่มาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด